สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีการปรับตัวปิดลบลงมาอ่ะลืมนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ราคายังคงมีการปรับตัวปิดลบลงมาต่อเนื่องจาก เมื่อวันซืนอยู่นะครับจะต่อเนื่องจากเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อวันศุกร์นะครับของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ถึงแม้ว่าระหว่างวันเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปต่อ นะครับ แต่ก็ไม่ไม่ผ่านแนวต้านในระยะสั้นอยู่ดีนะครับ ซึ่งก็แอบผิดคาดนิดนึง เพราะว่าจริงๆผมคิดว่ามันเปิดมาแล้วจะลงต่อเลยนะเมื่อวานเนี้ยแต่ว่ามันมีการดีดสู้ขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็กลับไป test แนวต้านอีกรอบ แต่ว่า test ไม่ผ่านนะครับ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวปิดลบลงมาอยู่นะครับ เมื่อวานราคาเนี่ย swing high ขึ้นไปแตะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ ปรับตัวลงมาปิดอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ทำให้ ยังคงมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงไปทดสอบตัวบริเวณแนวรับด้านล่างที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ถึง หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวไปดูในระยะสั้นเมื่อวานกันหน่อยนะครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับ หลังจากที่เปิดมาช่วงเช้าใช่ไหมก็จะมีการ ปรับตัวลงมาเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่า พอพอหลังจากนั้นก็มีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ ทดสอบบริเวณแนวต้านตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็แต่หลังจากดีดขึ้นไป test แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ผ่านมีการปิดลบ reject ลงมาในแท่งนี้นะครับ เป็นลักษณะของการ reject ตรงบริเวณแนวต้านพอดีก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ย มี การปรับตัวลงมาต่อเนื่องนะครับ ที่ตรงนี้เราจะเห็นว่า ระยะการระยะการ rebound ของราคาอาจจะเฉลี่ยเฉลี่ย คือผมมองในโซนเนี่ยผมผมอิงจากโซนตรงนี้มานะครับ จากช่วงก่อนหน้ามานะครับ แล้วก็ช่วงนี้นิดนึงนะครับ ก็เลยได้อยู่ประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ถึง หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด แต่ว่าระยะสั้นเราจะเห็นว่าอ่ามันจะมีการ rebound เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่แถวแถว อาจจะแถวแถวเนี้ยหนึ่งเจ็ดเก้าห้าถึงหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดอะไรเงี้ย แต่ว่าผมมองว่าโดยรวมเนี่ยนะครับ ถ้าไปดูหนึ่งชั่วโมงก็ลงมาแตะอยู่ตรงโซนอยู่เหมือนกันนะครับ หลายๆรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาต่อได้อยู่ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการ ปรับตัวเป็น sideway นะครับ ระหว่างตัวเป็นเป็นแบบนี้ไปนะครับโดยรวมตรงนี้ถามว่าถ้าจะหาจังหวะเล่น buy ได้ไหมก็อาจจะอาจจะเล่นได้ แต่ว่าจุดเข้าก็อาจจะห่างจากแนวรับนิดนึง เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าน่าจะรอเก็บในโซนตรงนี้น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าโดยรวมก็โมเมนตัมยังยังยังอยู่ในฝั่งของ bearish อยู่นะครับ ลงรอลงมา test แล้วก็ปรับฐานกันให้ได้นิดนึงนะครับ ค่อยหาจังหวะเล่นแล้วก็ เอส แอล ต่ำกว่า บริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ ก็จะได้ อาร์ อาร์ ที่ค่อนข้างคุ้มกว่าดีกว่ามาเข้าตรงนี้เลยนะครับ หรือถ้าเข้าตรงนี้เลยเนี่ยก็ทำได้แต่อาจจะต้องปรับลด lot size ลงเพื่อให้เพื่อให้สามารถแบกรับตัวบริเวณ เอส แอล ที่ต่ำกว่าแนวรับตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ เราเข้าตรงนี้ไม่ทันนะครับ แบบมันไม่ย่อลงมาให้เข้าหรือไม่อยากเข้าตรงนี้นะครับ ก็อีกทางหนึ่งก็คือรอเล่นจังหวะ breakout ไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเบรกแนวต้านด้านบนแล้วมีการย่อ retest แล้วยืนได้เนี่ยก็หาจังหวะเล่นในฝั่ง buy ได้เหมือนกัน เพราะว่ายังก็ยังเหลือ upside ให้เล่นได้อีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว high เดิมที่ หนึ่งแปดสามศูนย์ หรือถ้าเบรกไปก็ไปต่อได้อีกที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดหกศูนย์ ก็ ยังมี upside ให้เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้รอรอจังหวะชัวร์ๆก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะ แต่โดยรวมเนี่ยในมุมมองส่วนตัวผมผมมองว่าการปิดลบเมื่อวานยังส่งผลให้ภาพรวมระยะสั้นเนี่ยยังปรับฐานไม่ได้ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะย่อลงมาทดสอบตัวบริเวณแนวรับที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ถึง หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ได้อยู่นะครับ ส่วนถ้าหลุดเป็น worst case เลยแบบหลุดไปต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ก็อาจจะไหลลงไปต่อที่แนวรับในภาพใหญ่ด้านล่างที่ หนึ่งเจ็ดหกแปด ถึง หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้อ่ายังผมส่วนตัวผมยังให้น้ำหนักไปในทางปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับ ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นมุมมองทองคำประจำวันนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ